สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้กิ๊กเอาผลงานการยืดดัดวอลลุ่มผมชายมาฝากเพื่อนๆค่ะ เคสนี้นะคะกิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่สูตรแข็งแรง หนึ่งถึงสี่ นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวก จากนั้นก็นำมาลงน้ำยาได้เลยค่ะ ลงน้ำยาทิ้งไว้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เมื่อครบเวลาเช็คความยืดหยุ่นของผม ถ้าผมยืดหยุ่นเต็มที่แล้วก็นำลูกค้าไปสระผมได้เลยค่ะสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกอีกหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นก็บำรุงทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วทำการม้วนลอนได้เลยค่ะ ผมผู้ชายนะคะ กิ๊กจะใช้เครื่องม้วนลอนไทเทเนียมนะคะ ขนาดแกนเบอร์ สิบแปด ทั้งศีรษะเลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้ต้องการลอนคลายๆใหญ่ๆนะคะ ก่อนทำการม้วนลอนนะคะ ให้ฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู จากนั้นก็ทำการม้วนได้เลยค่ะค้างแกนผมไว้จนกว่าผมจะแห้งแล้วค่อยเอาแกนออกนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งศีรษะเลยนะคะ ที่ม้วนไทเทเนียมนะคะ เหมาะสำหรับการทำวอลลุ่มผมสั้นนะคะ วอลลุ่มตัว C งุ้มนะคะ แล้วก็วอลลุ่มผมผู้ชายนะคะ จะม้วนยากนิดนึงนะคะค่อยๆม้วนนะคะ ก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลย ลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ และการเช็คความยืดหยุ่นของช่างค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการม้วนลอนกันเลยนะคะร้านกิ๊กนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ กิ๊กเปิดรับสอนยืดดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวคลาส วี ไอ พี นะคะ มาเรียนได้ที่จังหวัดชัยภูมิ หรือเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกมาเรียนที่ชัยภูมิ กิ๊กยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านคุณเลยค่ะ หรือเพื่อนช่างคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์หลังซื้อผลิตภัณฑ์กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะเมื่อเราทำการม้วนลอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงน้ำยาโกกครีมของเชฟวี่ค่ะ ลงน้ำยาโกกทิ้งไว้อีก สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก บำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีของสามบวก สามารถใช้แชมพูของ เอ็น ดับเบิลยู ได้เลยนะคะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกและเชฟวี่ กลิ่นหอมไม่เหม็นเคมี สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะคะ สูตรเคราติน สามารถยืดดัดวอลลุ่มได้ สามารถยืดตรงถาวรได้ และสามารถดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช่การดัดเย็นได้นะคะ เมื่อนำลูกค้าไปสระผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่สเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู แล้วก็จับลอน อาร์เกนออยล์ของ เอ็น ดับเบิลยู นะคะ จากนั้นก็ใช้วิธีการส่องลอน หรือสามารถปล่อยให้แห้งเองได้เลยค่ะ ที่ร้านกิ๊กนะคะ สระผมเป่าแห้งจบงานให้ลูกค้าดู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการไดรีดหนีบหรือม้วนลอนเก็บงานทั้งสิ้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม สวัสดีปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ ปังๆต้อนรับปีใหม่ค่ะ